สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาพบกับอากาศรอบตัวเรา คุณครูเปิ้ลก็จะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอากาศ ส่วนประกอบของอากาศมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกก็คือ แม้ว่าหมอกควันสีขาวที่เห็นในภาพทะเลหมอกบนภูเขาสูงและควันจากท่อรถไอเสียของรถยนต์บนถนนอาจดูคล้ายคลึงกัน แต่นักเรียนสามารถจินตนาการได้ว่า เมื่อสูดลมหายใจเข้าไปแล้ว สองบริเวณนี้ ร่างกายจะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ค่ะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้กันดีกว่า จากเมื่อกี้การสูดควันอากาศของ บริเวณสองสถานที่แล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอากาศเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา ประกอบด้วยส่วนประกอบที่มีสถานะเป็นแก๊ส เป็นส่วนใหญ่ได้แก่ไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และสิ่งเจือปนอื่นๆอีก 1% นะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากนี้ฝุ่นละอองและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากที่เรียกว่าจุลินทรีย์ ส่วนประกอบสำคัญของอากาศโดยทั่วไปนะ เด็กๆมาดูวงกลมอันนี้นะคะ เราจะแบ่งบริเวณส่วนที่มีปริมาณมากที่สุดก็คือแก๊สไนโตรเจน มี 78% นะคะ แก๊สออกซิเจน มี 21% และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และสิ่งเจือปนอื่นๆ อีก 1% ค่ะ ค่ะเด็กๆ แก๊สไนโตรเจนเนี่ยเมื่อมีปริมาณมากที่สุดมีตั้ง 78% โดยปริมาตรนะ เป็นส่วนที่ช่วยทำให้ปริมาณแก๊สออกซิเจนในอากาศอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต่อไป แก๊สออกซิเจนนะ เป็นส่วนประกอบของอากาศที่มีปริมาณ21%โดยปริมาตร เป็นองค์ประกอบสำคัญของการเผาไหม้ แก๊สออกซิเจนเป็นผลผลิตจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ในขณะที่พืชและสัตว์ก็ต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ ต่อไปค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำและสิ่งเจือปนอื่นๆ เป็นส่วนประกอบของอากาศส่วนที่เหลือประมาณ1% โดยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คิดเป็น0.04% โดย ปริมาตร เป็นแก๊สที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง และเป็นของเสียจากการหายใจของพืชและสัตว์ ส่วนที่เหลือได้แก่ไอน้ำ ซึ่งเกิดจากการกลายเป็นไอของน้ำนะคะ และสิ่งเจือปนอื่นๆ เช่นฝุ่นละออง และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เช่นแบคทีเรีย รา ไวรัสนะคะ ต่อไปค่ะ ความสำคัญของอากาศ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่อย่างไม่จำกัด สามารถหมุนเวียนมาใช้ใหม่ได้ตลอดเวลา อากาศโดยทั่วไป ประกอบด้วยส่วนประกอบที่เป็นแก๊สส่วนใหญ่ อากาศบริสุทธิ์จะใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกต้องการอากาศบริสุทธิ์ในการหายใจ อากาศจึงมีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ ค่ะ เด็กๆมาดูต่อนะคะ อากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ถ้าไม่มีอากาศ สิ่งมีชีวิตต่างๆก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ มนุษย์ พืชและสัตว์ ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ พืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร นอกจากอากาศจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตแล้ว อากาศยังช่วยเราให้ได้เล่นของเล่นและใช้ของใช้ต่างๆได้ด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศและความสำคัญก่อน คุณครูก็ยังไม่ได้ให้การบ้านนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวเด็กๆ ถ้าเกิดมีการบ้านนะคะ คุณครูก็จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ คุณครูเปิ้ลไปก่อนค่ะ